วิธีในการทำให้ผู้ชายใส่ใจเราครับ ในการศึกษาตีพิมพ์นะครับเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2023 นะครับนักเขียนนะครับจากรัฐนิวเจอร์ซีย์นะครับเขาได้อธิบายว่าการทำให้ผู้ชายหลงรักเนี่ยนะครับต้องทำให้ผู้ชายรู้สึกนะครับถึง 5 ข้อนี้เสียก่อน เราจะต้องทำให้ผู้ชายเกิดความตื่นเต้นให้ได้มากที่สุดครับเพราะอะไรครับเพราะเพศชายเสพติดสารโดปามีนมากกว่าเพศหญิงครับทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าในการคบหากันเขารู้สึกว่ามันมีความสงบนะครับมันไม่ได้มีการโหวกเวกโวยวายการจ้องจับผิดต่างๆทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความวูบวาบนะครับรู้สึกว่า เราเนี่ยน่าหึงหวง ผู้ชายต้องรู้สึกว่าการคบหากับผู้หญิงครั้งนี้เหมือนกับว่าไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเลย เขาต้องรู้สึกว่าผู้หญิงน่าทนุถนอม ซึ่งเราจะต้องทำให้ความคิดของผู้ชายเนี่ยรู้สึกถึง 5 อย่างนี้ครับ และจะทำให้เขาใส่ใจเรามากขึ้น จงทำให้สมองของผู้ชายคุ้นชินกับเราครับ โดยการเล่าเรื่องที่เรามีความผิดพลาดให้เขาฟังครับ เช่นวัยเด็กเนี่ยฉันเคยผิดพลาดอย่างนั้นนะ ฉันเคยผิดพลาดอย่างนี้ ฉันเคยหกล้มหัวคะมำฉันอายอาย เพราะเวลาเราเล่าเรื่องผิดพลาดของตัวเองเนี่ย มันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเราเป็นคนที่เปิดเผย เราไม่ได้มีอะไรปกปิด หรือว่าเราไม่ได้เล่าแต่ว่าเนี่ยเรื่องที่ฉันเก่ง แต่ว่าการที่เราเล่าเรื่องผิดพลาด มันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีกับเรามากกว่าครับ เล่าเรื่องวัยเด็กของเราให้ฟังครับว่าชีวิตวัยเด็กของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือ 3 ครับเล่าเรื่องตลกให้เขาฟังครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะทำให้เขารู้สึกว่ามีการผ่อนคลายมากขึ้นครับ เวลาอยู่ใกล้เรา
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ